เอาละสิลิเวอร์พูลเริ่มกลับมาแล้วนะคะสำหรับแมตช์เมื่อคืนค่ะ ที่หงแดงเปิดสนามแอนฟิลด์เอาชนะเอฟเวอร์ตันไปได้ 2-0 ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ โดยศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ในครั้งนี้นะคะลิเวอร์พูลกลับมาสู่ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมได้อีกครั้งแล้วค่ะ โดยเจ้าถิ่นนะคะได้ 2 ประตูจากโมฮัมเหม็ดซาลา นาทีที่ 36 และโคดี้กักโปนาทีที่ 49 คว้าชัยเหนือทีมทอฟฟี่สีน้ำเงิน เก็บ 3 แต้มได้สำเร็จ มีเพิ่มเป็น 32 คะแนนจากการลงสนาม 21 นัดค่ะ ด้านคล็อปป์ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมว่าบรรยากาศในวันนี้มันยอดเยี่ยมมาก ผมรักแฟนบอล และสิ่งที่พวกเขาทำในคืนนี้มันเป็นสิ่งที่วิเศษ และช่วยเราได้มาก นักเตะตอบแทนพวกเขา มันเป็นดาร์บี้แมตช์ที่แท้จริง เราเก็บบอลเอาไว้ได้ และเล่นด้วยความอดทน ทุกคนต่อสู้อย่างเต็มที่ แล้วเราได้ 2 ประตูจากเกมโต้กลับ เราต้องการชัยชนะแม้วันที่เราเล่นไม่ดี แต่เราสมควรที่จะได้รับมัน เราเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากมาก่อนหน้านี้ แต่เราสามารถแสดงให้เห็นแล้วว่าเราสามารถรับมือกับความยากลำบากได้ และนั่นก็ทำให้ผมสนุกกับทุกวินาทีของเกม